อันนี้เราพี่น้อง ของจากให้จากสวน ปลอดสารพิษสารเคมีเพิ่นว่า ออร์แกนิก ธรรมศาสตร์ล้วนๆพี่น้อง มะฮุ่งพันธุ์นี้ข่อยก็บ่จื้อเนาะว่าเขาได้จากไสแต่ว่าเนื้อเขา เป็นสีงามพี่น้อง รสชาติแซ่บดีเลยพี่น้องหวานกรอบดีบ่แหลว สุกแข็งๆพี่น้องเนาะ อืมมาให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ย คักๆๆพี่น้อง นะเพื่อนๆผู้ใดอยู่ไกลอยากได้แนวมันทักทายเข้ามาพี่น้องจะเอาไว้ให้นี่ในดำบ่มีในตัวแม่มีแต่ในตัวผู้สีดำเบิดพี่น้องเนี่ย เป็นแบบนี้พี่น้องเนื้อมันกรอบๆพี่น้อง อืม หวานพี่น้องหวานครับรับประกันสุดยอด อ่ะคลิปนี้ก็ให้เบิ่งให้ชมเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง